สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการยิงลูก Trivela ยังไงให้เข้าเยอะๆ และมีประสิทธิภาพ สิ่งแรกที่ผมทำนะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมมาหน้า setting จอยทำไม สิ่งที่ควรทำที่สุดนะ ถ้าใครปรับ timed finishing เป็น off อยู่ควรปรับเป็น on เพราะตรงเนี้ยจะทำให้ลูกมันแรงขึ้นและโอกาสเข้าเยอะขึ้นครับสำหรับสิ่งหลักๆ หรือ key หลักๆ ในการยิงลูก Trivela เนี่ยผมคิดว่าจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างแล้วกัน 1 ที่สำคัญที่สุดแน่นอนครับติดเขียว 2 เนี่ยบอล low แต่งเหลี่ยมให้มันหันเฉียงให้ได้ แล้วที่เหลือถ้ามันติดเขียวโอกาสเข้ามันเยอะมากๆครับถึงแม้ว่าโดน nerf แล้วนะ ผมมองว่าถ้าเหลี่ยมมันได้ถ้าชินเหลี่ยมมันแล้วอ่ะผมมองว่ายังไงโอกาสมันก็เข้าแบบโคตรจะเยอะจริงๆ ส่วนวิธีการกดใช้งาน Trivela เนี่ยก็ง่ายมากๆ ของผมเป็น alternate ก็จะกด LT กับสี่เหลี่ยมนะ ส่วนใครปรับเป็นคลาสสิกเนี่ยก็จะเป็น LT กับ O ครับ แต่สิ่งสำคัญที่ผมมองว่ามันสำคัญมากๆอ่ะคือควรกดยิง Trivela แรงไว้ก่อนประมาณ 3-3 หลอดครึ่ง คือถ้ากด Trivela เบาแบบหลอดนิดๆอ่ะมันจะกลายเป็นยิงแบบเล่นท่าแล้วมันจะเสียของมากๆครับโอเคครับต่อไปผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับมุมในการทำ Trivela นะมุมไหนมีโอกาสเข้ามากที่สุด ผมจะแบ่งออกเป็น 4 มุมหลักๆ คือหลักการ Trivela ผมต้องอธิบายก่อนนะถนัดเท้าไหนก็ไปยืนฝั่งนั้นถนัดซ้ายก็ไปยืนซ้ายถนัดขวาก็ไปยืนขวา มาเริ่มกันที่มุมแรกนะมุมแรกจะเป็นขอบซ้าย ขอบซ้ายผมใช้เป็นสตอยคอฟคือแบบ perfect มาก ตรงนี้หลังจาก nerf มาผมรู้สึกว่าเข้ายากขึ้นนะแต่ก็ยังเข้าได้ถ้าเขียว ส่วนมุมที่แบบดีที่สุดอะผมว่าเป็นมุมแบบตรงกลางเยื้องซ้ายกับตรงกลางเยื้องขวา อันนี้ 2 กับ 3 นะ คือ 2 มุมนี้เป็นมุมโปรดของผมเลย แล้วโอกาสการันตีประตูมันเยอะมากๆ ส่วนมุมสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับจะเป็นตรงขอบฝั่งขวา ตรงนี้ก็เหมือนกับฝั่งซ้ายอะก็ต้องลุ้นดวงนิดนึง ถ้าเขียวก็ยังมีโอกาสแบบไม่เข้าบ้าง แต่ก็ยังถือว่าทำได้ดีครับ ต่อไปผมก็จะมาเจาะลึกมุมแรกนะ มุมแรกคือมุมขอบซ้ายนะว่าควรแต่งบอลตรงไหน แล้วก็ควรแบบบิวอัพเข้ามายังไงถึงจะมีโอกาสเข้าทำตรงนี้นะ มาอันเนี้ยผมส่งบอลให้สตอยคอฟนะ สตอยคอฟก็จะไปก่อนเลย แล้วก็จะหาจังหวะบอล low ดึงเหลี่ยมเข้ามา เนี่ยต้องหันตรงนี้นะ ถ้าจะทำเหลี่ยมขอบซ้ายอ่ะ หันประมาณนี้แล้ววิ่งจี้เข้ามา ตรงนี้ control sprint ช่วยแล้วบอล low เนี่ยบอล low หันเข้าหาโกนะ แล้วยิงเขียวให้ได้ อันนี้ผมยิงเขียว เนี่ยเห็นปะคือถึง nerf มาแล้วอ่ะ แต่ถ้าเขียวโอกาสก็เข้าเยอะเหมือนกัน หลักการมุมขอบซ้ายก็ประมาณนี้ครับ ส่วนมุมที่2เนี่ยจะเป็นมุมตรงกลางซ้ายนะ มุมตรงกลางซ้ายจะมีปัด 2 แบบ อันนี้ปัดแบบแรกก็คือวิ่งตรงๆไปเลย วิ่งแบบ control sprint ไปก่อนก็ได้ แล้วตรงเนี้ยสำคัญนะ ควรบอล low ตอนนี้เลย เห็นไหมผมบอล low ปุ๊บ แล้วก็เล็งเหมือนเดิม หลักการเล็งเนี่ย เดี๋ยวย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง หลักการเล็งนะ เล็งไปเสาตรงข้าม เนี่ย เสาเนี้ยเล็งไปเลย แล้วถ้าติดเขียวโอกาสเข้าเยอะ คือมุมนี้ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องติดเขียวก็ได้นะ ถือว่าเป็นมุมที่มุมหากินของหลายๆคนและกันนักแข่งก็ใช้มุมนี้ส่วนมาก ส่วนมุมต่อไปเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะ จะเป็นตรงกลางซ้ายเหมือนเดิม แต่ตรงเนี้ยจะเป็นการหันข้างมาก่อน คือถ้ามันแบบเลี้ยงต่อไปได้อะเห็นไหมสมมติตรงเนี้ยจริงๆอะ มันจะเหมือนลูกแรกที่ผมยิงจากตรงขอบซ้ายนะ แต่ถ้ามันมีพื้นที่ตรงนี้เปิดอะให้ control sprint เข้ามา ก็ควรวิ่งเข้ามาเพื่ออย่างน้อยทำให้โอกาสเข้ามันเยอะขึ้น เพราะมันเป็นมุมตรงที่ผมบอกไปอะตรงกลางซ้ายอะมันโอกาสเข้าเยอะ ตรงเนี้ยผมไม่ได้หันหน้าตรงๆเหมือนตอนแรกนะ ตอนแรกผมหันตรงไปแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ผมหันเฉียงแบบ วิ่งมาทางนี้ แล้วสิ่งต่อไปที่ผมทำคือบอล low เข้าหาโกเหมือนเดิม แล้วยิง เดี๋ยวดูตอนบอล low ใหม่นะ เนี่ยสมมติผมเลี้ยงมานะ ปุ๊บ เห็นปะผมบอล low เข้าหาโก เพื่อเล็งไปเสานี้เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นอีกหลักการหนึ่งถ้ามันได้เหลี่ยมนะ คือมันจะมี 2 เหลี่ยมมันทำให้แบบอย่างน้อยมันจับทางยากอะมากันที่มุมต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็นมุมขอบฝั่งขวานะ ก็พูดเหมือนเดิมเลยโอกาสเข้าค่อนข้างยากต้องเขียว อันนี้นี่มาเนี่ย คือมันต้องหา skill ที่แบบหากินในการดวล1-1แล้วสลัดตัวประกบเพื่อเปิดเหลี่ยม Trivela อันนี้ผมใช้เป็นบอล low scoop turn นะดวล1-1ผ่านมาได้ แล้วตรงเนี้ยเหลี่ยมมันยังไม่ได้เห็นไหมผมหันหลังให้ประตู ผมจะทำการบอล low หรือว่าพยายามแบบอนาล็อกซ้ายอ่ะให้เหลี่ยมมันกลายเป็นเฉียงมาด้านเนี้ยนึกออกปะเฉียงมาตรงๆด้านเนี้ยแล้วทำการปัดมาตรงนี้เห็นปะผมจะปัดมาตรงนี้เพื่อเหลี่ยมมันจะได้เฉียงๆเพื่อทำการ Trivela นะแล้วพอบอลออกเนี่ย เห็นไหมผมจะเล็งไปเสานี้เหมือนเดิมเลยพอเล็งไปเสาเนี้ยเน้นเขียวนะนี้ต้องเน้นเขียวเดี๋ยวผมเปิดเขียวให้ดูอีกรอบต้องเน้นเขียวจริงๆเห็นปะ โอกาสเข้าก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะแล้วแต่ตัวด้วยแหละอย่างตัวเนมามันก็หาเหลี่ยม Trivela ค่อนข้างง่ายครับส่วนมุมต่อไปเนี่ยจะเป็นตรงกลางขวานะตรงกลางขวาแบบวิ่งตรงๆนะไม่ได้แบบหันข้างให้ เนี่ยผมพยายาม step over หนีไปก่อนสลัดตัวประกบแล้วตรงนี้ไม่มีแรงกดดันนะก็มาแบบตรงๆได้เลยเนี่ยหันเฉียงปุ๊บบอล low ทำการยิงมาที่เสา2แล้วยังไงผมว่าเนี่ยถ้าไม่มีแรงกดดันไม่มีตัวประกบอะพยายามแบบเล่นแบบ basic อะ Trivela อันนี้ basic ที่สุดแล้วแล้วโอกาสเข้าคือแบบถ้ามันไม่มีตัวประกบจริงๆอะถ้าเขียวคือแทบจะหายจริงๆนะมากันที่มุมต่อไปก็จะเป็นมุมกลางขวาแต่วิ่งแบบเฉียงๆมาก่อนผมก็จะเอา skill เอาตัวรอด skill ที่แบบเปิดเหลี่ยมได้ดีคือ Fair Nutmeg เนี่ย Fair Nutmeg มันทำให้เราหันเฉียงเข้าประตูก่อนเลยเห็นปะแล้วพอถึงจังหวะตรงเนี้ยก็บอล low แต่งให้ตัวมันเฉียงพอตัวมันเฉียงเสร็จเล็งไปเสานี้เหมือนเดิมแต่ตรงเนี้ยถ้ามันสลัดตัวประกบได้จริงๆอะแล้วมันแบบมีช่องอะผมแนะนำนะ คือถ้าเป็นมุมขวานึกออกปะถ้ายิงตรงนี้เสี่ยงแต่ถ้าเราไม่มีแรงกดดันเราเลี้ยงมาตรงนี้ได้จะดีกว่าอันนี้ย้ำเหมือนเดิมนะแล้วถ้ายิงก็กดเขียวมาเสานี้เหมือนเดิมการันตีประตูง่ายๆเลยมุมนี้ก็เป็นมุมโปรดผมด้วยตัวแบบเดยองอ่ะควรเล่นแบบนี้มากกว่าส่วนมุมนี้เนี่ยอันนี้แถมให้นะคือเวลามันโจรตัวจริงๆแล้วอยาก Trivela อันนี้อาจจะใช้งานจริงยากนิดนึงนะสมมติเราวิ่งมาเนี่ยแล้วมันต้องการแบบ Trivela แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมพอมันเจอแรงกดดันตรงนี้ผมก็ไปตรงนี้ไม่ได้ผมก็ไปตรงนี้ไม่ได้ สิ่งที่ผมทำคือ ตรงหัวกะโหลกเนี่ยมันคือตรงกลางนึกออกปะโกมันจะปิดแบบตรงกลางพอดีซึ่งมัน Trivela ยากเว้ยแต่ถ้ามีโอกาส Trivela เนี่ยตรงกลางหัวกะโหลกอะนะ ผมก็แนะนำปัดแบบปกติไปเลยเห็นปะพอปัดแบบปกติก็ต้องเล็งไปเสาแบบเสาไกลนะเดี๋ยวให้ดูใหม่เนี่ยสมมติเราจี้มาแล้วอะแล้วมันอยู่ตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวผมย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย ให้เล็งไปเสานี้นะโอกาสเข้าก็ถือว่าน้อยอะแต่ถ้ามันจวนตัวจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมให้แล้วกันส่วนมุมสุดท้ายที่ผมจะอธิบายเนี่ยคือการทำ reverse Trivela หลายคนอาจจะงงว่าเอ้ย Trivela อย่างเดียวก็พอแล้วมั้งจะมี reverse อีกเหรอมันมีครับคือเวลาทำ reverse Trivela เนี่ยมันคือการที่เราไปในฝั่งที่เท้าเราไม่ถนัดนึกออกปะเนี่ยอันนี้เล่นฝั่งซ้ายแต่ตัวซาวะถนัดขวา สิ่งที่ควรทำเนี่ยคือเราต้องเผื่อระยะให้บอลมันไปทางเนี้ยนึกออกปะให้บอลมันสายไปทางเนี้ยจริงมันทำได้นะแต่ต้องติดเขียวเว้ยติดเขียวคือแบบโอกาสเข้าก็มีแต่โอกาสไม่เข้าก็เยอะเหมือนกันเนี่ยเหมือนเดิมเลยเราแต่งมาบอล low ปุ๊บเข้าเท้าขวาเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะเนี่ยผมจะโยงให้ดูเลยเราต้องเล็งแล้วลูกมันจะซ้ายเยอะเว้ยเราต้องเล็งแบบประมาณเนี้ยมุมต้องประมาณนี้นะถ้าไปแบบตรงกลางก็จะไม่ได้แล้วทำการ trivela แบบให้ติดเขียวอะเนี่ยถ้าติดเขียว ลูกมันจะสายเข้าแบบสวยๆเลยอันนี้ถือว่าเป็นของแถมแต่ว่าอาจจะใช้งานจริงยากนิดนึงนะโอเคครับหลังจากที่ผมเจาะลึกในเรื่องของมุมเหลี่ยม trivela เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยผมจะหาอะไรสนุกๆมาเล่นแล้วกันนั่นก็คือการทำ trivela challenge ในโหมดคัด FUT แล้วกันเป้าหมายของผมคือคัดให้ผ่านพอแต่กฎเหล็ก1ข้อเลยนะต้องยิงแบบ trivela เท่านั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆถึงแม้ว่าผมจะชอบลูก trivela นะแต่ผมมองว่ามันไม่ได้มีโอกาสยิงทุกเกมอะถ้าคนจับทางได้มันก็มีโอกาสยิงน้อยลงมาเรามาดูกันว่าผมจะคัดผ่านหรือเปล่าจำไว้นะต้อง trivela อย่างเดียวและก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ยหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC 24 แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ15 Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ยมี coin แถมให้ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับมา เกมแรกอย่างเป็นทางการนะ challenge นี้คงยากมากอะมาเกมแรก trivela challenge let's go โอเคสวยซาวะ ซาวะไปชิมไปเลยโอ้สวยสวยสวย trivela plus ทำงานได้เปล่าวะ Let's go ลูกแรกกว่าจะมาเอาจริงแอบหน่วงนะเว้ยกะโคตรยากต้องกะ rate มากเขียวอะสวยงามสวยงามเริ่มต้นได้ดีมาก เดี๋ยวรอหาโมดิตสวยๆอีกรอบไป มันโดนปิดเลยเว้ยไปเล่นฝั่งนู้นก็ได้นะ เล่นฝั่งนู้นดีกว่า โพลิทาโน โอ้นิดเดียวซ้ำไม่เป็นไรอันนี้นับ <laughs> ก็ได้ว่ามันต้องซ้ำแล้วอะ โอเคสวยมากเมสซี่ เมสซี่ได้เหลี่ยมอยู่แล้วโอ้โหสี่เหลี่ยมให้ชีเบลเหรอเอาได้อยู่ โอ้ปั๊มอ่ะยังได้อยู่นะ ทีเบล่าโอเคอันนี้นับขึ้นเลยอ่ะคิดซะว่า 2-0 คิดซะว่า 2-0 เมื่อกี้ผมไม่นับก็ได้ เนี่ยบางคนผมแค่ player lock ก็ทำตามเลยแต่แบบทำเหมือนฝืนๆเนี่ยทำไม่เป็นแต่อยากทำอ่ะ สั่งสอนหน่อยดิ พวก player lock ตามนี้ต้องโดนสั่งสอนขอไกลๆไป โอ้นิดเดียวซ้ำไม่นับไม่นับไม่นับแต่ถือว่าทีเวล่าชนเสาชนคานเยอะอะ ถือซะว่า 2-0 อยู่ โอ้โหเกมแรกเขามัดจอยแล้วอะ <laughs> แม่งคงงงอะนี่กูเจออะไรอยู่วะมึงยิงปกติไม่เป็นหรือไง มา เรียบร้อย เขาเมื่อกี้เขาจับจอยพอดีนะเว้ยถือว่านับก็ได้ แต่เกมนี้คือแบบปั่นหัวเขายับอะเขาน่าจะงงอะ มาเกมที่2เกมแรกถือว่าผ่านไปด้วยดีแต่ขอร้องเลยอย่าเจอตึงเลย <laughs> ไม่อยากเจอตึงจริงผมว่าแพ้อะแต่เป้าหมายคือคัดไปผ่านพอนะผ่านคือ complete แล้ว กุยลี่เหรอโพลิทาโนซิ่งเลย โพลิทาโนต้องไปว่ะ ไปนัดเมกได้ปะ โอเคสวย โคตรสุดโพลิทาโน่แม่งคือตัวที่ Trivela แทบจะดีสุดในเกมแล้วสำหรับผมนะหาเหลี่ยมง่ายแล้วแบบเขียวคือการันตี Trivela plus ด้วย โอเคสวยเมสซี่ step over ได้ปะ ต้อง Trivela ให้ได้อะ โอเคแบบไม่กี้นับเป็น Trivela นะเพราะว่ามัน outside foot ไงโอเค2แล้ว เดี๋ยวต้องหาจังหวะส่งยัดแล้ว Trivela เลยอะ โอ้ยไป โอ้ยจะเลอวะ โอ้ Trivela ไป เข้าปะเนี่ย โอ้โหแล้วติดมันติดผมเลยไงโคตรน่าเกลียด <laughs> ไม่เป็นไรแต่เข้าโคตรสวยทดแทนกันได้ปั๊มได้ปะ ยังไม่ได้อาราบาแข่งโป๊กเลยปะ เออตัดได้สวยมาก ยัดลงไปเลย แล้วลองมุมนี้ โอ้โหเขาขยับโกด้วย Trivela ต่อได้ปะ โอเคนับแบบเมื่อกี้ก็ Trivela โอ้โหเขาเริ่มขยับโกเป็นแล้วเริ่มเรียนรู้แล้วแต่สายไปแล้วผมว่า ขออีกสักลูกไป ขอสักลูกไป เมซี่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  เมซี่เมซี่ ไปแล้วเว้ย หุบมาตรงนี้ ไปต่อยังไม่ Trivela หรอก อันนี้ของจริง เขาหลอกเมื่อกี้ผมหลอกคือแบบเขาหลงเลยนะเว้ยได้ Trivela ฟรีๆเลย มาเกมที่3ขอดมยาดมแป๊บหนึ่ง <laughs> คือแบบเกม3ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย อย่าตึงมากนะอย่าตึงมากโอเคทีมพอไหว พอสู้ได้ คือเกมบุกเขาเอาเรื่องเว้ยคนนี้ แทงไป โพลิทาโน่เผลอๆได้นะ ต้องรีบไปเองอะ เอ้ย โอ้โห เข้าแบบ top bin จัด และเกมนี้ตึงด้วยมีโอกาสแพ้อยู่เอาใหม่เอาใหม่ ไปเมสซี่ ลงล่างโพลิทาโน่ control sprint ชิงเหลี่ยม ไปกันไป เอาให้สุด เอาให้สุด ไม่ได้วะ ต้องดึงหาโมดิตแล้ว อุ้ยยังได้นะ โอ้ติดแดงเอ้าเข้าเฉย อันนี้ผมว่านับก็ได้นะเพราะว่าติดเจตนา Trivela แต่ติดแดงลูกมันเลยดูแป๊กเว้ยนับก็ได้นับก็ได้ ออกเลยโอเค มาเกมที่4ถ้าอันนี้ชนะคือผ่านเกณฑ์แล้วนะผมตั้งแค่ขอคัดผ่านพออันนี้มาได้สวย 3-0 แล้วเกมที่4เอาเลยเว้ยลุยลุยลุย โอ้โดนแทงช่องนี้สวยแล้ว โอ้สวยจริงอ่ะมันตัวไหลชิบหายเลย ไม่ไหวไม่ไหว เออสวยเมสซี่ ต้องไปว่ะ ต้อง Trivela ว่ะ โอเคสวย โอ้โหโพลิทาโน่ได้ฟาวแทน ตรงนี้อาจจะเล่นสั้นได้วะ ก็ไม่ได้อยู่ดีวะ มันจะส่งพลาดเอาอะ อ่ะ ลองดู โอ้ my god ได้ได้ไงวะ เขาโคตรสวยเลยลูกเนี้ย สูตรเตะมุมเอ้ยสูตรฟรีคิก พึ่งมาก่อน บอลโลจ่ายได้ปะ ในกรอบมา ไม่ได้วะ มันก็ไม่มีเหลี่ยมทีเบล่าแล้วเนี่ย โดนปิดเหลี่ยมอย่างไวอะ Let's go come on ที่เกมนี้ตึงมาก ผมมีโอกาสทีเวล่า3รอบนะเว้ย นี่นาที60แล้ว โอ้โห กว่าจะได้และคุ้มด้วยนะ ทด2ทำไง เหลือ1ได้เขาไม่เพสสุดเว้ยไอ้เหี้ยชนะเกมนี้ได้ไงอ่ะ ชนะเกมนี้ได้ไงวะ โอกาสทีเวล่ามีประมาณ 4-5 รอบอ่ะ แล้วเขาปิดเขาขยับโกเป็นด้วยนะเว้ย คือเกมนี้ถือว่าโคตรประสบความสำเร็จแล้วคัดผ่านแบบ สมศักดิ์ศรีมากเกมนี้ โอเคครับทุกคน ตอนแรกผมกะจะเล่น 10 เกมแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าเอาผ่านก็พอแล้วอ่ะ เพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยจริงๆเว้ย Trivela Challenge เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันดูเหมือนจะง่ายสำหรับผมนะแต่มันยากมากเลย พอลงสนามจริงๆเจอคนตึงๆแล้วขยับโกเป็นกันหมดก็มาแค่นี้ผมว่าก็พอแล้วแหละ เอาแค่นี้พอครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้น หรือว่าอยากพัฒนาฝีมือเนี่ย ตอนนี้ทางเพจ FUT ROSSI เนี่ยเปิดรับสอนเล่นแล้วนะ ส่วนใครที่ไม่มีเวลาว่างเนี่ย ทางเพจ FUT ROSSI มีทีมงานบริการรับจ้างเล่น FUT Champ ด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT ROSSI มาได้เลยนะ ทางทีมงานเรายินดีให้บริการครับ บ๊ายบาย